เอาเลยลงก่อนเลย
ต่อเลย มึงพูดว่าอะไรวะ ไอ้เหี้ย ระวังดีกว่าไหม เฮ้ยหนึ่งเหมือนว่ะไอ้สัตว์เฮ้ยคือว่ะไอ้หนึ่งเหมือนว่ะหนึ่ง ครับสวัสดีครับผม
ไอ้สัตว์ไปยืนผิดฝั่งไอ้เหี้ย
ลงพักได้ไหมจะไปถ่ายรูป
เป็นการพบกัน บีนะครับทีม B กับทีม C นะครับ ลงสนามเตะโดยเวลา ยี่สิบห้า นาทีโดยรวมนะครับผม
กำลังตรงเดินไป
<laughs>
ไม่ได้นะ
มึงจะเดินไวทำไมวะ
ไม่มีไหนสดเหรอ
ไว้
ไรเหรอ หนึ่งมา ห้าตุ้งเริ่ม ไปเดิน
ตรงไหนอ่ะ
สายเดินเนี่ยเราดิพี่เราเดินไปแตะมือเขา
เดิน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  อยู่ไหนก่อนดีกว่า
ประตูด้วย
เซนเตอร์เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเท่าไหร่เอากี่เม็ด
เฮ้ยไหวเหรอ
สิบห้า
ไหว
โหเรียบร้อยมามาไอ้มาเตรียมก่อนเตรียมก่อน
มามา
หมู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 
ให้ทีมมีชื่อหัวเจเนาะจะหัวหรือจะก้อยครับก้อยครับก้อยก้อยพี่หัวนะ
ไหนเลือกเลย
หัว ผมเลือกผมนะเอาผมเอาก้อยไง หัวพี่รู้จะเอาบอลหรือเอาแดน เอาแดนเอาแดน อันนึงโอเค
แดนหนึ่ง
แดนหนึ่ง ตลกอีกแล้วไอ้บอลนะโอเค
ยิงเลย
ได้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจริงเว้ยไม่ได้ แปดคนลงมาดูหนึ่งสองสามสี่ห้า
ขาดหนึ่ง
ไอ้คนนึงอ่ะ ไอ้ขาดคนนึงอ่ะ ไปไหนอ่ะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอาจารย์ทำไมทำงี้อาจารย์
อ้าว ภาพไหมล่ะ
เอาหนิงมาพาดที่น่ะหนิงมาพาดที่น่ะ
ไหนล่ะ โหไอ้ถ่ายด้วยภาคด้วยเอาปะ
ไม่ต้องถ่ายหรอก
เอาก็ใส่ไปดู ทีมอะไรอันนี้
อ้าวอันตูนไม่เอาร้อยห้าสิบเหรอ
อ่า
เออไปลุย
เมมโมรี่ เมมโมรี่โฟได้เปิดขึ้นมานะครับผมเจ้าแปะครับป๊อปเจ้าแปะ เจ้าแปะเปิดมา เจ้ากายครับเจ้ากาย กายไหนวะ อ้าว บอลอยู่กับเจ้าไอครับ ติดครับผม อ้าว ทางขวาครับ ได้ครับผม โอ้ใส่เลยครับโอ้โหเขินข้ามคานไปครับผม
พากไปด้วยพากไปด้วยเด็ก
ภาคอะไร
มีความสามารถหน่อย
อันนี้ทีมอะไรจันอะไร ทีมดำชื่อทีมอะไร
ก็ทีมดำไปเลยคุณจะเป็นเน้นอะไร
เออ
โอ้โห
เข็มเคลียร์มาบอลอยู่กับเทียนครับเทียนส่องไกลครับโอ้โหติดครับผม บอลอยู่ที่ไอ้ทางไอ้ทางไหนครับเอ้าหัวด้วยแล้วข้ามคานไปแล้วครับผม
บอลอยู่ไหนวะบอลอีกลูกอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้อันตุนมันอยู่นู่นแล้วไม่เอาตังค์แล้วไปอยู่แก๊ง ไปอยู่กับสาวแล้ว ตามพี่โน้ตไง แล้วบอลอีกลูกไปไหนวะน่ะ
โอ้โห
หนิงอ่านขึ้นน่ะ
<laughs> แกก็พากดิวะ ไม่เอาครับ ออกครับผม
เฮ้ย เล่นเอาไปเอาไปโอ้
เดี๋ยวไม่บอกนะเดี๋ยวพี่ให้ประกาศมาให้
โอ้ผมว่าลูกบอลอีกลูกไหนขอเบิกลูกบอล
ไอติมอ่ะ ไอติมฟรีไม่บอกใคร
ฟรีครับ
ไอติมฟรีได้กรอกซื้อ
แม่รู้งานว่ะ
นี่ใส่นี้ก็ได้ลูก
กินไปแล้วก็พอก่อนไม่ได้เล่น
ห้ามดื่มเกินแล้วหนึ่งขวดสำหรับเด็ก
เข็มเจ๋วอะเข็มไม่ได้
พี่แว่นไม่เอาห้ามสีรวมเลยวะ พี่ยังเหลืออยู่
ไม่ไหวบอกนะดำไม่ไหวบอกนะยกมือนะ
ก็เปลี่ยนไก่
ทีมดำไม่ไหวบอกนะ
เบสรถล้มมาเลย ล้ม น้าเด็ก รถล้ม เด็กเขาแปะ ไหวอยู่ไม่ไหวก็บอกให้โต้
โดกเปิดเพลงได้ปะวะ โดก เปิดเพลงได้ไหม
นี่ มันช่วยตะมุตะมี่ อ้าว
ดีมาก
แป๊บนึงเดี๋ยวลูกคลอดก่อน
โอ้โอ้
ตกลงตันไม่ได้เรื่องเลย เป็นไง
โน่นอยู่นู่นแล้ว
เรียกพี่น้องก็บอกให้หยุด ล้มไงเมื่อวานวิ่งขับไก่ตัน
ก็มันจริงอ่ะ ไอ้บอมมันจะไปตีมันแล้วมันก็สไลด์หนีแอบไป ใช่ไหมบอม
ดำไม่ไหวยกมือนะมีมีสองตัวจี๊ดอยู่นะ
ชีส
อ๋อทีมเด็กไม่มีใช่ไหมโดก ทีมเด็กไม่มี
นิ่ง ลมลืมไม่มีพัดไม่มีไหว ดูใบไม้ดิ ดูใบไม้ ทำเสียงมอเตอร์ไซค์ นี่ไง
นี่ไงมีไม้มาดิ
ไฟ นี่เสียบเลยต่อมานี่เลย
ตึงแล้วจะสองคนเนี่ย
ไปแล้วพร้อม เห็นแล้วตัวเหลืองๆอ่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
เรียบร้อยว่ะเรียบร้อยโอ้โห
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเลยเดี๋ยวเปลี่ยนด่วนเลยกองหน้ามานี่
พี่โตครับ
ไม่มีคนพากพี่
พี่โตครับ พี่โต พี่โต
นี่เขาจะถ่ายวิดีโอเขาไม่อยากพากก็เลยปล่อยมันขี้เกียจขี้เกียจนี่
ขอขอแก้วครับ เดี๋ยวผ้าไปออกเดี๋ยวเผื่อผ้าออกแก้ว
โอ้มันไม่อยู่ ช่างปอไม่ไหวครับ แล้วแต่ไปภาคไปนั่งอยู่เฉย
เอ้าอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ออกอ่ะ
<laughs>
ใจไม่มีช่างภาพ
เบส ประกาศมากินไอติมฟรีได้
ไหนอ่ะ
เออไม่พี่ให้ประกาศอยู่
อ๋อมีไอติมฟรี
ไอติมฟรีอภินันทนาการจากน้องโย
โอเค
แต่ว่าไส้กรอกขายนะ
<laughs> ครับยังศูนย์ศูนย์อยู่นะครับผม ทางซ้ายเปิดมาที่กายบอลอยู่ที่กายครับซ้ายเปิดเข้าไปเว้น เป็นเรียกบอลอยู่ไปทางช่างปอครับ จับบอลลง ไปทางขวา ต้องได้บอลอยู่ เดินไกล ยังครับชาขึ้นไป ขึ้นไปล็อกเข้าซ้ายยังไงหัวลงไปแล้วโอ้โหข้ามคานไปแล้วครับผม ตั้งเตะขึ้นมาใหม่ อาคมเปิดไป อ้าว ข้ามมาซ้ายแบ็คซ้ายครับปึ๊บ อ้าวยังไงครับ ยังไม่ทันออกครับเขี่ยวมาติดเจ้าเทียนเจ้าเทียนยังขวาโอ้โหลูกนี้ครับนกพิราบล่วงลงมาแล้ว โอ้เปิดไป ออกได้บอลทางกลับขวาครับ ดูตายไปทางช่างปอครับ ช่างปอดู เปิดมาไม่มีใครครับอารุยังไงครับ ทันไม่ทันครับ อารุครับเอาถาวรบางบอลอยู่คืนมาทับแปะล็อกโอ้โหล็อกหน้าประตูด้วยครับ เปิดเข้ากลางมาเทียน เทียนเลี้ยงไป เลี้ยงไป เลี้ยงไปจ่ายเข้าจับมาโอ้โหจับบอลไม่อยู่ครับนี่เร็วเร็วมาทางขวาขวา เปิดมา เปิดให้เจ้าเบน เบนดูเลี้ยงเข้ากลางไปชาไปช่องเรารู้จับบอลโหห่างตัวติด ครับถึงเทียนครับเทียนจ่ายกลางมาทางปูทางปูเอาขวามาครับ เอาวะวางครับตอนนี้คิดดูเปิดเข้าไปครับเท้าเทียมมงโอ้โหหลุดกรอบไปนิดเดียว มากล้องอยู่กล้องครับเปิดไปติดครับ เทียนได้บอล ไงเปิดเข้ากลางมาโอ้โหจับไปเคี้ยวไป ถึงลุงไหมครับโอ้โหถึงบอลถึงตะลุครับตะลุได้บอลครับจ่ายเข้ากลางไปช่องเบนจับบอล อย่างไรล้อสับขาหลอกนี่ต้องล้อขวายังไงเดี๋ยวสไลด์โอ้โห นิดเดียวครับผม อ่าเหอเป็นไงครับมีการ ประตูฝั่งตรงข้ามมีการเยาะเย้ยด้วยครับผม อ่ามีการเปลี่ยนตัวครับถาวรออกครับช่างอันลงไปแล้วครับผม แปะเปิดมา ชื่อ เหรอ เปิดมาติดปอเอาเฮ้ย กองได้กองได้โอ้โหติดครับ พี่แม่พี่ชื่ออะไร
เพื่อน
อ๋อพี่แม่ครับอันครับอันไงอันบางบอลอยู่ตะลุเข้าบอลไม่ถึงครับอันเดินมาพี่แว่นพี่แว่นโอ้โหล็อกมันทำไมไม่ดักวะ ครับเทียนได้บอลเทียนชาไปทางซ้ายเทียนได้บอลอยู่ขับขาหลอกเข้ากลางล็อกเข้ากลางครับเปิดไปทางซ้ายขวาเข้ากลางโอ้โหชาไม่หลุดไปอีกแล้ว เหมือนเดิมนะครับผม
นี่ จานเป็นตัวจาน
เปลี่ยนตัวครับจาน
ขอเปลี่ยนครับ งงไหมเหรอ มาพร้อมนะ ขอดูหลังหน่อยนะ เอารองเท้าค่ะ
อาโคเปิดขึ้นไปข้างหน้าครับ
นี่รองเท้าผมไปใส่ก่อนได้มั้ง
เปิดไปติดเทียนอีกแล้วครับผม ทางปูเอาเทียนล็อกมาตรงกลางเลี้ยงเข้ามาโหยสกัดตัวสุดท้ายโอ้โหเคลียร์ขึ้นมาเจ้าบอลบอลโอ้โห เห็นได้บอลเห็นได้บอลกระชากไป ทางไปทางซ้ายทางซ้ายยังไงออกไปทางซ้ายตาลุจริงไงโอ้ตาลุจับบอลยาวไปอย่างงี้โอ้ยอย่างงี้จะเอายังไงครับ
โอ้โห เดี๋ยวยูต้องเปลี่ยนออกนะเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนออกกันเลย
เออ
พี่ลูกไม่ไหวไม่ไหว
เข็มเจ้าเข็มได้บอลเปิดไปทางซ้ายโอ้โหข้ามฟ้ามาแล้วจ๊อบเติมบอลเข้าไปโอ้โห เฮ้ยโกอย่าไปขู่หลานดิ เออ
ปอปอยืนเซนเตอร์ให้หน่อยปอปอยืนเซนเตอร์ให้ให้หน่อย
ได้ได้บอลครับ
ให้ปอให้พอเล่นซ้ายพอเล่นซ้าย
แหะเปิด ยาวไปครับ ติดเบนครับมงชงตรงกลางทางปูวาที่พี่แว่นพี่แว่นได้บอลทางขวาเปิดมาทางขวา แบกไอ้บางบอลน้องบอลเกี่ยวบอลเข้าทางซ้ายล็อกครับโอ้โห พี่แว่นเข้ามาโชว์ไปยิงเป็นยังไง
ไม่มีแล้ว หนึ่ง
อ้าว ครับเชฟแป๊ะไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหว
ขอตัวไปผัดข้าวผัดก่อนครับแป๊บนึง
จังหวะล้ม
โอ้ อ่า
พี่เอกไม่ไม่เป็นตัวเปลี่ยนแล้วนะ เอาน้ำ
อ่าครับขอน้ำหน่อยครับ เปิดมาทางขวาเอา
เดี๋ยวรอเลยตัวกัน
เอาแล้วครับเอาตอนนี้ไม่เหลือแล้วมั้งตอนนี้ของของหลังไปหมดแล้วโอ้โห
บอกให้
ต้องยิงตรงตัวหน่อยครับลงตัวรับไว้สบายสบายครับตรงเวียงมาทางขวา
ปอยืนเซนเตอร์ดิปอ
เอ้าเจ้าเบนควบไปเบนควบไปโอ้โหเจ้าบอสเคลียร์ออกข้างไปครับผมสวยงาม
ปอยืนเซนเตอร์
หลังก่อน
อ้าวไปตบหัวหลานทำไมเฮ้ย
ใช่ครับ
เก้าเก้านะ
ใช่ครับ
เรียนช่วยหลังก่อน เตะเตะไม่ได้เลยอ่ะ
ปอยืนปักหลักกันปอ
เป็นลูกทุ่ม
ไปหมด
เป็นลูกทุ่มนะครับ
กัน
เป็นทุ่มมาให้เข็มเข็มคืนไปที่เบสเบสข้ามมาเข็มมามองทางกระเปิดโค้งโค้งโอ้โห โอ้ อย่าบังเอามาสิครับโอ้โหครับโหชิงกันทางซ้ายขวาครับ เปิดเข้ากลางครับเทียน เคี้ยวอ่ะ พี่แวนครับพี่แวนกระโดดขวาบ้านครับทางไหนไปแล้ว ดูว่าล็อกเข้าซ้ายล็อกเข้าซ้ายล็อกเข้าซ้ายเจ้ากลางเจ้ากลางเพื่อนเพื่อนล็อกทีนึงเพื่อนเอาล็อกเอาหลอกกันเองแล้วครับเอา ติดบอล อ่าแต่รู้ว่าตัดบอลได้กลางสนามให้เจ้ากายเจ้ากายมองทางซ้ายเปิดมาให้ต๊อบ ติดถาวรพี่แวนได้บอล พี่แวนได้บอลพี่แวนได้บอลไปทางไหนพี่แวนไปทางไหน
กายนั่งอยู่ในสนามกล้อง
อ้าวเหรอ อ้าวเหรออ้าวช่างอัน นี่ตัวมือ
มีก็พากล้องไกลเลย
เย็น
กองกายแล้วกันเนาะ
จะดูไม่พี่ปู
สมิง
ครับ
ถามให้หน่อยว่าไอติมมีไอติมฟรีไหม
อ่าครับผมท่านใดที่คอแห้งครับมีไอติมฟรีนะครับผม
แต่ว่าไส้กรอก
ทางแต่มีไส้กรอกขายนะครับผม
ไอติมฟรี
ไอติมฟรีนะครับผมจาก อ่าน้องโยครับน้องโย เสียโยเสียโย เสียยับอยู่เหรอยังอยู่ เอาเบสได้บอลครับเปิดไปทางซ้ายตอบทางซ้ายดูดูเปิดเข้ากลางไปทีย้อนกลับมาเบสเบสยังไงลงไปหัวเข้าไปแล้วเรียบร้อยโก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 
ไอ้ต๊อบลงปุ๊บเข้าเลย
เรียบร้อยครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ทีมสีดำนำไปแล้วครับผมจากภูวดลศรีจำปาครับผม
พี่รู้ออกเหนื่อยพี่รู้ไม่ไหวพี่รู้เนี่ย
อ่าครับเคลียร์ไปครับเคลียร์ไปครับ อ่าเทียนได้บอล เอาไปครับไปไปไอ้ไอ้มาพี่แว่น พี่แว่นมาโดนไอ้ติดที่ไอ้ ไอ้มาล็อกถึงกลางล็อกไปถึงขวาที่หนึ่งล็อกไปทีเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้จิ้มเอาไว้โอ้โหติดโอ้โหช่างปอเคลียร์ไปได้ครับผมเป็นลูกเตะมุมทางด้านกลางขวา ของใครวะ
น่าจะเปลี่ยนตัวอย่างเดียวเลย
ใครจะเปลี่ยนตัวครับ อีแวนจะเปิดเข้าไปนะครับผม เปิดเข้าไปครับ โอ้โหเอาหลังหม่งครับ เป็นลูกเตะมุมอีกทีนะครับกลางกลางกาซ้าย
เปลี่ยนพี่ลูกออก
เจ้าเทียนจะเตะมุมเข้ามา เข้าไป เปิดมาครับย้อยมาปึ๊บโอ้โห เขี่ยวมาครับมาถึงเจ้า โอ้โหมึงมึง ต้องไงวะ พอพอบังเสียงหายเลย เอาเป็นได้บอล เอาไปเดี๋ยวไปมาถึงเจ้าต้อครับอยู่หน้าเขตก่อนครับล็อกเข้าขวาเข้ากลางประตูโอ้โหได้ยิงครับลูกนี้ได้จบสวยงามครับลูกนี้ อ่าขอเปลี่ยนตัวครับ ลุงลุลุงลุออกมาแล้วลุงลุ อะไรเจ็บเลยเหรอ อยู่ที่เจ้าเบส ซ้ายไปทางต๊อปต๊อปเลี้ยงเข้าไปล็อกเข้าขวาโอ้ เทียนฉกไม่ได้ครับเทียนเลี้ยงอยู่กลางสนามกระชากไปที่กลางสนามไปทางกลางซ้ายทางซ้ายอะไรไงอะไรไงเอาเดี๋ยวบอลทางขวาล็อกเข้ามาทางกลางเปิดมาเฮ้ยยังไม่ยอมจ่ายนะครับยังเลี้ยงไปเรื่อยพอเสร็จเจ้าต๊อปครับเจ้าต๊อปดักบอลได้เจ้าต๊อปจ่ายเข้าไปโอ้โหพ่อลูกจ่ายพ่อพ่อจ่ายลูกโอ้โห โกโกโก้ เอออันนี้ซ้อมมาจากที่บ้านใช่ไหมเนี่ย ลูกปั้นพ่อหรือพ่อปั้นลูก สองประตูต่อศูนย์นะครับผม อ่าต่อไปครับผม บิ๊กบอสตามที่เทียนเทียนได้บอลอยู่ยังครองบอลอยู่เทียนหวดโอ้โหเหมือนเดิม เปิดจากหน้าประตูครับอาคม อาคมมองครับ เปิดขึ้นหน้าไปที่กลาง เจ้าเบนพักบอลได้จับบอลได้เปิดไปทางซ้ายเปิดย้อยเข้าซองครับผมเข้าซองนเรศ นเรศบอลบอล นเรศบอลบอลเอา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  เปิดเอา เอาให้คนเดียว เอามาอยู่ที่ทางต่อครับ เอาเปิดไป เข็มเข็มได้บอล ล็อกทางขวาทีดึงเข้าไป เปิดเข้ามาโอ้โหออกไปครับผม เป็นลูกตั้งเตะครับผมเป็นลูกตั้งเตะจากหน้าปากประตูของทีมเมมโมรี่โฟนนะครับ สันติพงศ์สันติพงศ์เปิดมา อ้าวโหยาวไปครับอ้าวกองกายกองกายบงออกไปได้ครับผม บอลอยู่พี่แว่นพี่แว่นย้ายไปชงข้ามกลับซ้าย เปิดมา พี่เบอร์หกอ้าวช่างอันได้บอลเบียดไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เบาปึ๊บบอลออกครับผมเป็นลูกทุ่มเป็นบรีโฟนได้ทุ่มครับ เอาบอลจะทุ่มเข้ามา ทุ่มมาอันพงเอาบอลไปพงเกี่ยวเข้ากลางล็อกเข้ากลางให้ช่างอันอ่าได้บอลมองไกลเปิดไปไม่ยาวไปติดช่างบอลแล้วบอลเอาแฮนด์บอลครับตา โอ้โหกรรมการ โอ้โห อะไรวะ โดนดำสองศูนย์โอ้โหเอาไปสูสีเลยดิ กรรมการ โอ้โห เยอะ สูสีหน่อยดิ อะไรเปิดมา อีกบอส ตั้งเตะจาก ปากประตูขึ้นมาครับสันบูเปิดมา ติดผู้บดล ผู้บดลเคลียร์บอลได้เสร็จทหารติดบอล จากได้ที่เจ้าเบนเจ้าเบนจ่ายไปทางซ้าย โอ้โหแรงไปหน่อยดึงครับผมเป็นลูกทุ่ม เอาบอลทุ่มมา ทุ่มมางั้น งั้นขี่ไปไอ้เจ้าไอ้พี่แว่นแว่นทางซ้ายทางซ้ายแล้วยังยื้อกระชากไปทางซ้ายชาไป โอ้โหเด็ดเจ้าเข็มดักบอลได้ เขี่ยไปเขี่ยไปโอ้ออกครับผม เป็นลูกทุ่มครับสีดำได้ทุ่ม ทุ่มมา เอาตุ๊ก ตุ๊กเปิดไปขวา เอาเข็มชาไปไปถึงเส้นหลังล็อกกันมาโอ้โหโดนเคี้ยวไปหลังประตูเป็นลูกเตะมุมทางด้านกลางขวาของสีดำ
ติ่มชนเห็นหน้าติ่ม
คีรกรจะเปิดเข้ามานะครับ
ลุงเขาเหนื่อยแล้วลุงหนุ่มอ่ะ
โอ้ลงท้องเนี่ย
ไอ้หนุ่มก็ไม่ไหวแล้ว
เปิดเข้ามา เปิดเข้ามา เคี้ยวไป บอลนี้ก้องไกล ก็คือเจ้าตุ๊ก ตุ๊กเปิดเข้าไป เข้าซอเออเหี้ยดีไม่ได้ใส่หน้า <laughs> เปิดครับเวียงออกมาทางกลางได้ตัวเทียนครับโอ้โหคนเดียวข้างหน้าครับต้องใช้ความเร็วขึ้นไปแล้วระวังนี่แล้วกันโอ้โห โจเอาอาคมยืนตำแหน่งดีเหลือเกินครับวันนี้ เอาเบน เอาเบนช่องกลางโอ้ยังตรงจับบอลโอ้โหติดถาวรถาวรไปจ่ายมาแล้วกลับขวา กลับขวา ปึ๊บจ่ายไปกลางบิ๊กบอสบิ๊กบอสเปิดไปให้สารการเปิดไป พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดได้บอลเปิดไปที่ไอ้ อันติพงษ์อันติพงษ์เลี้ยงมาเลี้ยงมาเพราะว่าจ่ายมาทั้งข้างขวาโอ้โหแรงไปนิดเดียว
โอ๊ตอะ
อืม ไปบา
ไม่ไหวว่ะ
ลูกกลางเตะปากประตูครับขอเปลี่ยนตัวครับทีมเมมโมรี่โฟนครับ
นี่ครับ ไปให้เด็กเล่น ไป
ครับผม
ไม่ไหวแล้ว
ครับ เปิดขึ้นมา ไปทางซ้าย ตอบได้ชิงบอลครับใครเบอร์แปดเบอร์แปด ครับเลี้ยงไปกลับซ้าย
เจ็บเลยอ่ะ
เลี้ยงไปเลี้ยงไปติดครับ ลูกทุ่มครับ ลูกทุ่มทางซ้ายพอพ่อว่างพ่อว่าง กรรมการกรรมการชี้อะไรทั้งหนา อ่ะ ยังมาได้ทางขวาขวาเสียทางไปจากไปอ้าวยังไม่ออกโอ้โห ตกกายสกัดออกไปได้ครับเออ
ใครเขา
อันนี้นี่ชื่ออะไร
นะ
น้องโอ๊ตน้องโอ๊ตอะไรชื่ออะไร โต้โต้ น้องโต้น้องโต้ทางปอไป บอลอยู่ที่เอาไว้ ที่บงมองทางขวาไม่มีใครก็ต้องเลี้ยงไปก่อนครับเทียนได้บอลเทียนได้บอลล็อกซ้ายทางขวาซ้ายซ้ายไปขวาเออซ้ายเออวนวนตั้งหน้าปากประตูเทียนยังไม่จ่ายบอลครับยังไม่จ่ายวนก่อนวนก่อนวนอีกทีฟาวล์ครับลูกนี้โอ้โห เป็นลูกฟรีคิกหน้าปากประตู
กึกเลยอ่ะเนี่ย เนี่ยพอยกไม่ยกยกปุ๊บโดดเลย
เรียบร้อย
ฟรีคิก
กล้ามเนื้อฉีก ธรรมดาเราไม่ได้เล่นกับกีฬาแล้วเราไม่เราไม่ยืดเส้นยืดสายเรียบร้อย
มันสุดเอื้อมไงจังหวะสุดเอื้อม
ประตูประตูได้อยู่
อะไรนะโอ้เจ็บดิ
กัน จะปั่นโค้งเข้าไปครับผม สันติพงศ์ปั่นเข้าไปโอ้ติดกำแพง ออโต้
โอ้โต้
เอ้าใคร เหลือไปครับลูกนี้ อาคมได้บอลไปเช่นเดิม เปิดไปทางซ้ายเอาเบนหมดเวลาครึ่งแรกครับผม
จบเลย
ฮะ
จบเลย
เอ้า
ยี่ห้าจบเลย
จบการแข่งขันครับ ทีม A กับทีม B ที่ไหน A
เออ
ฮะเฮ้ยทีม B กับทีม C
ทีม B ทีม C ทีม B แพ้ทีม C ไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับผม จากประตู
จากประตู
จาก
โหแล้วเจอทีม A จะมีตัวไหมเนี่ยไม่ไหวแล้วนะผมอ่ะไม่เอาแล้ว
โอ้โหโอ้โห